เสื้อเฮ็ดงาน นี่ล่ะชีวิตแม่บ้าน ผู้ใดว่าสบาย แม่บ้านในต่างแดน บ่ว่าแม่บ้านอยู่ไส เฮาก็ต้องเฮ็ด เฮ็ดงานบ้าน ตากผ้าค่ะพี่น้องค่ะ ตากผ้าเมืองนอกเขาตากจั่งซี้เด้อค่ะ ตากเสร็จแล้วตากแห้ง เฮาก็สิมาเก็บไปพับ เป็นจั่งซี้เด้อค่ะ เป็นหยังคือตากผ้าแบบนี้ เพราะว่าอยู่ในบ้านเฮาเปิดเครื่องเฮ็ดความร้อนก็คือฮีตเตอร์ ก็คือตัวนี้ ตอนนี้ร้อนเด้อค่ะ ซักผ้าเสร็จ บ่ต้องเอาใส่เครื่องปั่นแห้ง เพราะว่าเครื่องปั่นแห้ง เฮาก็ต้องเสียเงินเพิ่ม เฮาก็ตากแบบนี้ ทุ่นแรงไปได้อีกแบบ เฮ็ดความร้อนตากผ้านำ เฮาบ่ต้องเสียเงินค่าที่เฮาเอาเสื้อผ้าไปใส่เครื่องปั่นแห้ง เครื่องอบแห้ง เครื่องอบแห้ง เฮาตากแบบนี้เลยค่ะ นี่แหละค่ะ ชีวิตในเมืองนอก พุ้นล่ะค่ะ ยาวไปฮอดพุ้นล่ะค่ะ เพราะว่านี่ฮีตเตอร์ในห้องนี้มันจะยาว ตากผ้าได้ห้าหกโตค่ะ นี่เอามาให้อัปเดตให้เพื่อนๆได้ฮู้กันเนาะว่าการตากผ้าช่วงหน้าหนาว เพราะว่าทางนอกบ่มีแดด เฮาก็ต้องเฮ็ดจั่งซี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ แม่สมศรีมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้มาเฮ็ดอิหยัง มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฮู้เนาะ นี่แหละค่ะ การใช้ชีวิตอยู่เมืองนอก เพราะว่าหน้าหนาวจะบ่มีแดดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เฮาเอาผ้าตากทางนอก ตากจั่งใดก็บ่แห้งเด้อค่ะ เพราะว่าแดดก็บ่มี อากาศมันอุดอ้าว บางมื้อมันก็ฝน ส่วนมากมันก็ฝน ส่วนหลายเนาะ คันมันเข้าหน้าหนาวมาหนาว แล้วเขาตากเสื้อผ้าจั่งใด คือจั่งแห้งแม่นบ่คะ นี่ก็เป็นข้อสงสัยว่าเป็นหยังตากแบบใด เฮาก็ตากนำฮีตเตอร์ค่ะ เพราะว่าถ้าเฮาอยากประหยัดคูณสอง เวลาเฮาเปิดฮีตเตอร์ ฮีตเตอร์เฮานี่จะเป็นเหมือน บ้านเฮาก็จะเป็นแอร์เนาะ เพราะว่าบ้านเฮาเป็นเมืองร้อน แต่ว่าทางยุโรปส่วนมาก บ้านแทบทุกบ้านจะมีฮีตเตอร์ค่ะพี่น้องคะ คันเฮาเปิดฮีตเตอร์ ความร้อนมันก็จะส่งเข้าไป มันจะคล้ายเป็นแผ่นเหล็กค่ะพี่น้องคะ เป็นแผ่นเหล็ก เวลาเฮาเปิดบอยเลอร์ มันก็สิมีเครื่องบอยเลอร์ เขาเอิ้นบอยเลอร์เนาะ จะเป็นมอเตอร์ เฮาเปิดมอเตอร์ ก็สิส่งความร้อนมาใส่แผ่นเหล็กเฮา ก็คือฮีตเตอร์ คันเวลาร้อนแล้ว เฮาซักผ้า เฮาบ่ต้องเอาไปใส่เครื่องอบแห้งเนาะ คันเฮาใส่เครื่องอบแห้งซุมื้อนี้มันจะบ่คุ้ม เพราะว่าหยัง เพราะว่าค่าไฟมันแพงค่ะพี่น้องคะ ค่าไฟค่าแก๊สมันแพง เวลาเฮาปั่นผ้าแต่ละเทื่อ เฮาเอาไปใส่เครื่องอบแห้ง เฮ็ดให้เสื้อผ้าเฮาแห้งแบบนั้นก็ได้ ใช้เวลาเร็ว แต่ว่ามันจะเสียเงินเพิ่มขึ้นไปคูณสอง เฮาเอาเสื้อผ้าเฮามาตากนำฮีตเตอร์ที่อยู่หลังแม่สมศรีนี่อาจจะแนมบ่เห็นเด้อค่ะ พอแห้งเสร็จแม่สมศรีก็ต้องมาเก็บแบบนี้แหละค่ะ ชีวิตอยู่เมืองนอกตอนที่มาใหม่ๆ ปรับสภาพบ่ได้เด้อค่ะ ก็คิดอยู่ว่า เอ้า แดดบ่มีหน้าหนาวจั่งซี้ เขาเอาเสื้อผ้าไปตากจั่งใด ฝรั่งเขาพาเฮ็ด เข้าเมืองตาหลิ่ว เราก็หลิ่วตาตาม เขาพาเฮ็ดอิหยัง เขาพาปรับโต เฮาก็ต้องปรับโตให้ได้ ในเมื่อเฮาอยากมาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองนอกแล้ว ในเมื่อเฮาอยากมาใช้ชีวิตกับสามีเฮาแล้ว เพิ่นพาเฮ็ดหยังเฮาก็เฮ็ด นี่แหละค่ะพี่น้องคะ ข้อเสียมันจะมีอยู่ว่าการเอาเสื้อผ้าตากเทิงฮีตเตอร์ เป็นหยังมันคือมีข้อเสีย เพราะว่าเสื้อผ้ามันเปียกแม่นบ่ล่ะ เวลาออกมาจากเครื่องปั่นเปียก แล้วเฮาเอามาตากเทิงฮีตเตอร์ แล้วมันเฮ็ดให้เสื้อผ้าเฮาแห้ง แล้วพวกไอน้ำที่มันระเหยออกมาจากเสื้อผ้าเฮานะคะ ที่มันเปียกๆ มันก็จะไปเกาะอยู่ตามเฟอร์นิเจอร์เฮา เฮ็ดให้บ้านเฮาอับ เฮ็ดให้บ้านเฮาเหม็น หรือว่ามันก็จะเกิดเชื้อราอยู่มุมห้องค่ะพี่น้องคะ นี่แหละค่ะ มันเป็นข้อเสียอย่างหนึ่ง มันก็มีทั้งข้อเสียข้อดีแตกต่างกันไปเนาะ ถึงเฮาว่าเฮาบ่ใส่เครื่องอบแห้ง ก็ประหยัดเงินเฮาที่เฮาบ่ใส่ แต่ว่ามันก็มีข้อเสียที่เฮาต้องดูแลห้อง ดูแลบ้านเฮาเพิ่มขึ้น อย่างเช่นบ้านเฮาก็จะ เวลาเฮาตากผ้าแม่นบ่คะ ตาก เฮาซักทุกมื้อเลยค่ะ เพราะว่าเฮาใส่ เฮาเปลี่ยนชุดทำงานเด็กน้อยไปโรงเรียน ชุดเฮ็ดงานพ่อใหญ่ ชุดเฮ็ดงานแม่สมศรี แม่สมศรีก็ซักทุกมื้อ ปั่นทุกมื้อ ก็ต้องเอามาตากทุกมื้อ เพราะว่าเครื่องฮีตเตอร์เฮาเปิดทุกมื้อ อากาศมันหนาว แต่ว่าเฮาบ่ได้เปิด 24 ชั่วโมงนะคะ มื้อหนึ่งก็เปิด 3-4 ชั่วโมง ถ้าเฮารู้สึกว่าเฮาหนาวอยู่ในบ้าน แม่สมศรีกับพ่อใหญ่จั่งค่อยตกลงกันเปิด แต่ว่าคันตอนใดเปิดก็คือเป็นช่วงที่เฮาซักผ้าแล้วเฮาเอาเสื้อผ้ามาตาก เฮาถึงจะประหยัดไปอีกคูณสองค่ะเพื่อนๆ คะ นี่แหละค่ะ เพราะว่าทุกมื้อนี้เทิงค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าแก๊ส ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นเด้อค่ะ อิหยังที่เฮาซ่อยเหลือครอบครัวเฮาได้ อิหยังที่ประหยัดได้เล็กๆ น้อยๆ เฮาก็ต้องประหยัดค่ะเพื่อนๆ คะ อย่างเช่นมื้อวานแม่สมศรีไปช็อปเนาะ ไปช็อปแล้วไปซื้อของค่ะเพื่อนๆ คะ เพราะว่าร้านช็อปอยู่นี่ที่เขาขายของ เขาติดราคาไว้ ราคาใดเวลาเฮาไปจ่ายเงิน มันก็ต้องราคานั้นค่ะพี่น้องคะ แต่ว่านี่มันบ่แม่น แม่สมศรีไปจ่ายเงิน เขาติดไว้ เขาติดป้ายราคาไว้ว่าปอนด์ 50 พอเฮาจ่ายเงินไป เฮาเข้ามานั่งอยู่ในรถแล้ว เฮามาเช็คบิล เช็ครายการที่เฮาซื้อไป ซื้อของไป เอ้า ราคามันเกินมาแค่ 20 พี มันเกินมา 25 พีค่ะ แม่สมศรีก็คิดอยู่เด้ว่า แค่ 25 พีมันก็บ่ได้หลายหยังเด้ค่ะพี่น้องคะ เกินมาแค่ 5 บาท 10 บาท ถ้าบางคนเขาเห็นว่าเกินมาส่ำนั้นก็บ่ต้องไปแย่งเขาก็บ่ต้องเข้าไปถามเขา แต่ว่าแม่สมศรีบ่ได้ เอ้าเกินมา 10 p 20 p นะมันก็เงินเฮาเฮาเฮ็ดงานจนว่าเฮาจะได้มาแต่ละ p เด้อพี่น้องคะแต่ละ p แต่ละเส้น แม่สมศรีก็เข้าไปหาเขาอยู่เคาน์เตอร์ก็ไปบอกเขาเนาะว่า เบิ่งรายการนี้แม่สมศรี look this one โอ้ขอใส่เป็นภาษาลาวสิแม่สมศรีเว้าเนาะไปเบิ่งว่าไปบอกเขาว่าแม่สมศรีเป็นหยังเขาก็คิดราคาให้ปอนด์75แต่ว่าป้ายที่เขาบอกที่เขาติดไว้นำ shelf เนาะที่เขาบอกราคาเป็นหยังคือปอนด์50พนักงานเขาเห็นเขาก็โอเคโอเค เขาก็แล่นไปเบิ่งค่ะเพื่อนๆค่ะเขาแล่นไปเบิ่งอยู่ shelf เขาก็มาบอกเฮาว่าแม่นๆเขาก็เลยบอกว่าคอมพิวเตอร์มันคิดผิดหรือว่าเกิดเหตุการณ์โดยบ่คาดฝัน เขาก็คืนเงินให้เฮา25 p ค่ะ กลับมาบ้านก็มาบอกพ่อใหญ่พ่อใหญ่ก็บอกว่าคันเป็นพ่อใหญ่พ่อใหญ่บ่กล้านะคะพ่อใหญ่อายพ่อใหญ่หน้าบ่เพิ่นอายนะคะที่ต้องไปทวงเงินแค่25 p คันบางคน25 p เขาก็คิดว่าเออแล้วเลยตามเลยแต่ว่าคิดเบิ่งว่า25 p แล้ว10คนล่ะ ที่ซื้อของอันเดียวกันล่ะพี่น้องคะแม่นบ่คะเพราะว่า shop ที่เขาติดราคาไว้ส่วนหลาย เขาติดราคาใดก็ต้องราคาตามนั้นเวลาเราไปจ่ายเงินเด้อค่ะ ถึงว่าจะเกินมา10 p 20 p แม่สมศรีบ่ได้เด้อค่ะซุมื้อนี้บ่ว่าเกินมาแค่1 p เฮาก็ต้องไปแย่งเขานั่นล่ะค่ะ แม่สมศรีก็ได้เงินมา <laughs> ก็มาคุยให้พ่อใหญ่ฟังเอาใบเสร็จมาให้พ่อใหญ่เบิ่งว่านี่ ฉันซื้อขนมมาให้ลูก ป้ายเขาติดไว้ว่าปอนด์50แต่เวลาฉันไปจ่ายเงิน เขาบอกว่า อันรายการมันคิดเกินมาให้เฮา25 p เป็นปอนด์75 p ฉันเข้าไปในร้านเขา แต่ว่าของน่ะ มันอยู่ในรถ ถ้าฉันจะขับรถออกไปเลย โดยที่ฉันบ่เบิ่งบิล โดยที่ฉันบ่เบิ่งบิลใบเสร็จก็ได้ แต่ว่าฉันบ่สะเพร่าฉันเบิ่งก่อนที่ฉันจะขับรถออกมา ฉันก็เลยเข้าไปแย่งเขา เขาก็เลยคืนเงินให้มา25 p เฮาก็ดีใจอยู่ค่ะ เพราะว่าถ้าเฮาบ่เฮ็ดจั่งซี้แล้วเวลาเฮาไปซื้อของหลายๆอย่างคันเฮาบ่เช็กบ่หยังคันหลายๆอย่างคันเขาคิดเงินเกินให้เฮา10 p 20 p คันรวมกันหลายๆนี่ พี่น้องคะมันก็เงินค่ะ พี่น้องคะจนว่าจะเฮ็ดงานมาได้แต่ละบาทแต่ละปอนด์เนาะก็ว่ากันไปนี่แหละค่ะก็เป็นเคล็ดลับน้อยๆซุมื้อนี้ของทุกสิ่งทุกอย่างจากที่ว่าเคยไปช้อปปิ้งเนาะ20 ปอนด์30 ปอนด์ได้มา2ถุง2ตะกร้าใหญ่ๆซุมื้อนี้แทบจะบ่ได้อิหยังเลยเด้อค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างแพงค่ะพี่น้องค่ะนี่แหละค่ะ การใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนเฮาก็ปรับเฮาก็เปลี่ยนเฮาก็ปรับนิสัยการที่ว่าเฮาเคยใช้เงินมือเปิบเฮาก็ต้องเปลี่ยนไปตาม ไปตามยุคเงินเฟ้อเช้าซุมื้อนี้เด้อค่ะ นี่แหละค่ะ ก็มีหยังดีๆ มานำเสนอ แม่สมศรีก็นำเสนอในสิ่งที่แม่สมศรีเห็น ในสิ่งที่แม่สมศรีประสบ และเกิดขึ้นกับตัวเองโดยตรงเนาะ คันมีอิหยังผิดพลาดประการใด แม่สมศรีต้องขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ รักษาสุขภาพด้วยนะคะเพื่อนๆ ค่ะ Thanks for support. Thanks for watching. See you soon. ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เสื้อเฮ็ดงาน นี่ล่ะชีวิตแม่บ้าน ผู้ใดว่าสบาย แม่บ้านในต่างแดน บ่ว่าแม่บ้านอยู่ไส เฮาก็ต้องเฮ็ดงานบ้านโดยที่บ่มีข้อโต้แย้ง ลูกผัวเฮาก็ต้องดูแลกันไป แห้งแล้วก็เอาไปเก็บ เดี๋ยวก็สิมีล็อตใหม่ที่เฮาเพิ่งซักไป เฮาก็เอามาตาก นี่แหละค่ะชีวิตในต่างแดน สู้กันไป อันนี้ยังหมาดๆ ยังบ่ทันได้แห้ง เดี๋ยวจะเอาอันใหม่มาตาก ต้องฟ้าวเฮ็ด